เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 พลโท พรชัย มาหลิน แม่ทัพน้อยที่ 2 ได้นำกำลังพลกองทัพน้อยที่ 2 ทำการฝึกพัฒนาขีดความสามารถในการเคลื่อนย้ายด้วยเท้า หรือการฝึกเดินทางไกล โดยใช้เส้นทางเริ่มจากหน้ากองบัญชาการกองทัพน้อยที่ 2 และใช้พื้นที่ค่ายสุรนารี และกลับมายังกองบัญชาการกองทัพน้อยที่ 2
ทดสอบร่างกายของตัวเองนะครับ ก็เป็นการ ออกกำลังกายนะเป็นการออกกำลังกายก็คือเป็นหน้าที่ เป็นภารกิจที่เราต้องปฏิบัตินะครับอย่างน้อยที่สุดก็เป็นการ ได้ดูสมรรถภาพร่างกายตัวเองได้เคาะสนิมตัวเองในความเป็น ทหารอาชีพนะครับทหารอาชีพ ที่เราจะต้องปฏิบัติภารกิจนะครับให้สามารถสำเร็จลุล่วงไปได้นะครับอย่าลืมว่า เราคือทหารอาชีพนะครับว่าสุขภาพ สำคัญที่สุดไม่สามารถซื้อได้ มีเงินเป็นร้อยล้านก็ไม่สามารถที่จะไปซื้อ สุขภาพที่ดีได้นะครับ
การฝึกพัฒนาขีดความสามารถในการเคลื่อนย้ายด้วยเท้า หรือการฝึกเดินทางไกลในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้กำลังพลพัฒนาขีดความสามารถของตนเอง ให้พร้อมรองรับการปฏิบัติภารกิจต่างๆ ของหน่วยได้ทุกรูปแบบ เมื่อได้รับคำสั่ง อีกทั้งยังทำให้กำลังพลทุกนายได้ออกกำลังกายร่วมกัน ในรูปแบบการฝึกเดินทางไกล ส่งผลให้กำลังพลมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยเบียดเบียน เมื่อมีสุขภาพที่ดีแล้ว การปฏิบัติภารกิจต่างๆ ของหน่วย ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วย